สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีเข้าสู่ช่อง จำนาญ เอฟ ซี น้องอิงพาเที่ยวพาเพลินนะครับ ก็วันนี้มาดูอุ๋งอิงที่ช่องแคนะครับ ตอนนี้อุ๋งอิงก็กำลังเช็คซาวด์อยู่นะครับ
นางเอกหล่อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกทุกไมตรีครับ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ขอบพระคุณความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ที่มอบให้น้องอุ๋งอ่างคนนี้นะคะ
อ่ะพิเศษสุดนะครับสบู่สมุนไพรอ่อนนะครับก้อนทดลอง
อันนี้ต้องรุ่น
นะครับอันนี้เป็นสูตรมะขามแท้
รุ่นทดลองค่ะ
เออเป็นสบู่สมุนไพรนะครับเอ่อหลายท่านได้นำไปใช้นะครับเอ่อวันนี้บัตรเข้างานเท่าไหร่ร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบนะครับนำบัตรไปยื่นให้กับพนักงานดูว่าท่านซื้อบัตรแล้วแลกซื้อสบู่สมุนไพรอิงออน
นี่ ร้อยยี่สิบบาท
นี่แหละผู้บ่าวเสียอา
เวลาเสีย
เออ
และจองนะคะ เสียมีเจ๊หรือยังเสีย
โอ้ย
แล้วหนูว่าเป็นเจ๊
โอ้ยเอาลูกพี่ โอ้ยจะได้จะกล้าโอ้กล้าบ้านะเอาอีกมาแจกอันนี้ให้กับพี่น้องก่อนเดี๋ยวให้ลุงแมนมิกเสียงเลยนะครับ
โอ้ยเรียกลุงแมนได้ไง
ทำไม
พี่แมน
เราก็เป็นพี่ชายของพ่อโจเนาะ
เป็นพี่ชายของพ่อโจก็ต้องเรียกเอาสิ
อ๋อนี่มัน
มึงพาไป
แล้ว
จะไปเรียกลุงแมนได้ยังไง
ทำไม
เขาเลยออกจากลุงลุง
เอาลุงอิงแม่งไม่ได้ว่าข่อยเด้
โอ้เหรอ พาผู้อีวา
เออพาลุงอิงว่าได้เด่นเอาพาลูกสาวนะครับน้องหมอนอิงเนี่ยกับท้ายลูกเก่งเก่งเมื่อนี่มาหอนนี่พี่น้องเอฟซีหมอนอิงหลายนะ
พี่น้อง เหลี้ยตีนแล้วมือจากอุ้งอิงละค่ะให้เวอร์แล้วเลย
โอ้ปากกาเฮาใส่วะ
เอาแจกแจกเลยลูกครับ
มาใส่เส้น
กำลัง
ไอ้นี่ให้ได้จังหน่อยเลย
เอามาเอาเลยสบู่สบู่ มาผีแจกซอยเนื้อหมดไป อ้าวอ้าวอ้าวมามาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ
เอาพี่แมน ต่อเพลงได้เลยนะครับ
พี่เวอร์เนี่ยพี่เวอร์
เอาไปนี่ผสมสารสกัดจากมะขามแท้นะคะถ้าเราไปถูแล้วถู ถูหน้านะคะอย่าไปถูที่อื่นนะ
ซ้อมก่อน
เดี๋ยวสามทุ่มนะครับทางคณะกรรมการผู้จัดงานก็จะขึ้น สู่บนเวทีนะครับได้กล่าวการเปิดงานวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งเสียอาเจ้าของเต็นท์รถด้วยนะครับวันนี้